สวัสดีค่ะ มาพบกับ JK โน นะคะ เราพามาชมกับบ้านเดี่ยวสร้างใหม่นะคะ ตอนนี้เหลือกันไม่กี่หลังแล้วนะคะ ทุกท่านยังมีให้เลือกกันอยู่นะคะ พื้นที่กว้างๆค่ะ เนื้อที่ สองร้อย ตารางวานะคะ พิกัดอยู่ที่บางมะฝ่อ อำเภอโกกพระ จังหวัดนครสวรรค์ค่ะ บรรยากาศดีๆ สบายๆ ไม่วุ่นวายนะคะ อยู่ในเขตของเทศบาลค่ะ ห่างจากตัวเมืองนครสวรรค์ เก้า กิโลเมตร ตัวบ้านห่างจากถนนสี่เลนเพียงแค่ เก้าร้อย เมตรเท่านั้นนะคะ ขนาดพื้นที่ใช้สอยภายในตัวบ้าน สี่ ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องครัว นอกจากนี้ยังมีพื้นที่รอบบ้านอีกเยอะเลยค่ะ รั้วรอบ สี่ ด้านนะคะ รั้วป้องกันน้ำท่วม แปดสิบ เซน วางใจเรื่องน้ำท่วมกันได้เลยนะคะ ราคา หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นนะคะ สนใจคุยกับเจ้าของบ้านได้โดยตรงค่ะ ตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้เลยนะคะ คุยง่ายเดินเรื่องเข้าแบงค์ให้ด้วยนะคะ ผ่อนกับเจ้าของก็ได้ค่ะ สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมหรือนัดดูบ้านนะคะ ติดต่อเจ้าของบ้านโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้เลยนะคะ ฟรีค่าโอน ค่าจดจำนอง ราคานี้เฉพาะเดือนพฤศจิกายนนี้เท่านั้นนะคะ สนใจยังไงติดต่อเข้าไปได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้ JK โน ลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ